จะขนาดนี้ครับ BMW X ห้า ครับโหวันนี้อะไรกันเนี่ย ไปดูครับ BMW คันนี้อาการควันดำตุยๆทำมาแล้ว นะฮะ ทำที่แต่ว่า ผมก็เช็คดูทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ยัง ยังไม่เจออาการอื่นๆ พวก Air โฟร์ หรือว่ากองตันอะไรพวกนี้ยังไม่เจอ ก็เหลือหัวฉีดที่เราต้องไปดูกัน คันนี้เป็นหัวฉีดชนิดเปียโซ นี่ครับหัวฉีด เป็น ที่มันดำๆนะครับ ควันดำแต่ว่าไม่ได้ดำในรอบสูงๆนะครับดำในรอบต่ำๆที่มันมีปัญหาน่าแปลกนะครับ อ่ะเบิ้ลเลย พอ ก็น่าแปลกนะครับที่น้ำมันน้อยแต่ว่าควันกลับดำงั้นบ่งบอกถึงว่าการทำงานของหัวฉีดมันไม่สมบูรณ์ รถกล่อง อี ซี ยู มันก็จะอ่านค่าเพี้ยนๆออกไป พยายามสั่งจ่ายน้ำมันเพิ่มในรอบที่มันไม่ต้องการทำให้เกิดควันดำเผาไหม้ไม่หมดนะครับ เยอะผิดปกติ ก็ฝากด้วยนะฮะ นี่ช่างเรากำลังวิเคราะห์ดูอยู่นะฮะ ไหนกลับนิ่งไหม แต่คุณควรนิ่งกว่านี้นะปกติแล้วนะ มีควันหน่อยๆ ตอนประมาณกลางๆคันเร่งนะครับคันนี้เป็นหัวฉีดเปียโซ เดี๋ยวเราจะถอดมาล้างนะครับ หัวฉีดแบบนี้ เป็นหัวฉีด บี เอ็ม นะครับ ของช่าง F Macro นี่เป็นหัวฉีดเปียโซ ของ บี เอ็ม นะครับ เราทำการรื้อออกมาล้างโอ้โห ผมว่า มองมองแล้วแบบดำปิดปีเลยนะครับ ดำมากๆเลย ขึ้นแท่น test หัวฉีดนะครับ ซีซีได้เท่ากันหมด แต่มันเหมือนกับว่ามันน้อยๆไปหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเอาปลายใหม่ใส่ดู แล้วก็พบกับผู้ใช้รถกันนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาจากแถวไหนครับ
มาจากดอนเมืองครับ
ครับ รถเป็นอาการยังไงมาครับ
ควันดำครับควันดำ
ควันดำถ้าเร่งสุดๆดำไหม
สุดๆ มันจะไม่ดำเท่าไหร่แต่ออกตัวนี่ดำอายเขาเลย
ดำอายเลยขับเอ็กซ์
ครับ
ห้า แท้ๆ
ขับ เอ็กซ์ ห้า กลายเป็นวัยรุ่นสร้างตัวซะละ
ก็คันนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้พี่ไปทำอะไรอย่างอื่นมาบ้างไหม
ก็มีล้างปีกผีเสื้อ เปลี่ยนมอเตอร์
ครับ
อี จี อาร์
ครับ
อ่าอะไรอีกเนาะ
ล้างท่อ
ล้างท่ออ่าล้างท่อเปลี่ยนแคท
ครับ
ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ จนมาจบที่นี่ครับ
ครับ ได้ข่าวว่าหมดไปเยอะด้วย ก็เบื้องต้นนะครับคันนี้เราเช็คหัวฉีดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เห็นบนแท่น ก็ ควันดำนะครับ แต่ว่าน้ำมันน้อย น้อยไปเยอะเลย เนื่องจากขี้ฝุ่นเข้าไปอุดตันที่รูหัวฉีด แล้วก็ทำการ เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ เป็นหัวฉีดชนิดเปียโซ ก็ได้น้ำมันเพิ่มขึ้นมาตาม ที่ค่าโรงงานเขากำหนดนะฮะ ก็วิ่งฉิว ตอนนี้แรงมาก แรงไหมพี่
แรงครับแรงหลังหลังติดเบาะ
แรง หลังติดเบาะเลย รถก็แรงอยู่แล้วทีนี้
ครับ
จากหัวฉีดตันๆเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ก็กลายเป็นวิ่งได้กระโฉดพุดปราด ก็สำหรับมีอะไรฝากเพื่อนๆใช้ บี เอ็ม ไหมพี่
นะครับใครมีปัญหาปรึกษาช่างต้อได้ครับ BKK
ขอบคุณครับ
นะครับ
แล้วก็ใครบ้านใครมีระเบิดนะครับ ก็พี่เขาเป็นตำรวจกู้ระเบิดเป็นทหารกู้ระเบิดนะครับ ก็ติดต่อพี่ก็ได้ ก็ ฝากด้วยนะครับ ร้านหัวฉีด BK ครับ ใครมีปัญหาเอ่อรถควันขาวควันดำนะครับ วิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้น ลองดูครับนึกถึงหัวฉีดหน่อยแล้วกันฝากด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ